เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นายพรพจน์ เพ็ญพาส อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมือง เข้ารับการตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ด้วยการใช้ Antigen Test Kit หรือ ATK เพื่อให้การยกระดับมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในสถานที่ราชการ และหน่วยงานของรัฐในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 หลังเทศกาลปีใหม่ เป็นไปตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย เพื่อเสริมความปลอดภัยและสวัสดิภาพของข้าราชการ เจ้าหน้าที่ รวมถึงประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางมาติดต่อราชการ ณ กรมโยธาธิการและผังเมือง ถนนพระรามที่ 6 และถนนพระราม 9